ยงคนหลุดดอยเทสลาหน่อยครับ
มาจ้า แซ่บบ่ส่วง
ใครหลุดดอยบ้างผมหลุดเรียบร้อยไปแล้วนะ
ซ้ำเศร้า
ขึ้นมาตอนนี้ครับคือหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับ
คะน้าหมูกรอบ <laughs> มาจ้าไปอยากนำ
ไอ้ยา โอ้โหเทสลามีคนหลุดดอยไหม
กินข้าวแล้วเขาเลาะบ้านกันเนาะนู่น
มีไหมฮะใครหลุดดอยบ้างครับ
อู้
หรือใครเกือบเกือบจะหลุดดอยแล้ว
มันมานี่ แซ่บๆอื
อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ
ม
เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ว่าเอ๊ะทำไมมันพุ่งขึ้น
อืม
สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ว้าว
ขอบคุณคุณธีรศักดิ์ด้วยนะครับ ต่อสมาชิกขอบคุณมากครับ อืม โอ้โห โอ้โห คุณรวย ยินดีด้วยครับ เข้าไปร้อยสี่สิบเหนาะๆเลยฮะ
อื ม
หลุดดอยยิ้มเลยครับโฮรอ
แซ่บ
โอเคนะครับใครหลุดดอยก็ยินดีด้วยนะครับ
เฮ็ดเองแซ่บเอง คะน้าหมูกรอบบ่ได้กินโดนแล้ว
แต่ถ้าใครว่ายังไม่หลุดไม่หลุดดอยนะ หรือยังดอยอยู่หรือว่าใกล้จะหลุดดอยแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะครับว่า
กินเมื่อคืนนี้ยังบ่สวง มาซ้ำเศร้าอีก อื ม
เกิดอะไรขึ้นกับเทสลานะครับ
ผัก
ซึ่งเป็นข่าวที่สำคัญมากครับ
ผักต้มผักขั่ว ผักผัดนี่มักหลายกินได้
แล้วก็รอกันมานานเหมือนกันนะครับในที่สุดก็วันนี้ก็
กินลิ้นก็กินได้ผักต้มเห็ดต้ม อืม
เหมือนว่ามีทิศทางที่มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าไม่รวมเทสลานะครับ
อืม
วันนี้ Apple ครับขึ้นมารอแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ
แฮปปี้
เราอัปเดตเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่ผันผวนของสัปดาห์นี้ไปแล้วนะครับ อัปเดตเรื่องว่า สัปดาห์นี้บริษัทอะไรจะประกาศไตรมาสนะครับ ไปดูคลิปไลฟ์ล่าสุดได้นะครับ
มาจ้ะ
Apple ครับขึ้นรอแล้วเช่นเดียวกับ Palantir นะฮะ เอ่อโอเคประมาณนี้ครับ เอ็ม วี ที เอส ก็ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า วันนี้ On Semiconductor ประกาศไตรมาสด้วยนะครับ ถ้า On ดีนั้นเอ่อ เอ อี เอช อาร์ น่าจะดีนะครับ แล้วก็อีกหลายๆหุ้นเลยนะครับอ่าลองดูนะ On Semiconductor โอ เอ็น เนี่ยนะครับ ไม่รู้ว่า
เป็นคนมีความสุขกับการกินเรื่องกินเรื่องใหญ่
จะทันหรือเปล่า ถ้ามันออกมาปุ๊บเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ
ไผสิมีหยังมีไป
Amazon นะครับวันนี้ก็ประกาศไตรมาสเนี่ยคนจะเริ่มเก็บก่อนแล้วนะ
ก็ให้มีลูกมีผัวมีครอบครัวที่อบอุ่น มีเงินใช้มีเฮือนอยู่มีข้าวน้ำอาหารกินแค่นั้นจบ
เอ่อเพราะว่าเห็นสัญญาณดีกับทาง Microsoft แล้วก็ Google นะครับ คนเลยรอเก็บแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Apple
บ่แบกสิ่งใดให้มันหนักเนาะ
เอ่อ Amazon นะครับ
แบกเงินยิ่งเยอะยิ่งเบา
เออ Apple ยังพอทำใจได้นะ Amazon นี่ขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับ คนก็ยังเก็บอยู่เพราะคิดว่า
ชีวิตมันง่ายอย่าเฮ็ดให้มันยาก
ไตรมาสจะกระฉูดเช่นกันนะครับ แต่นี่สำคัญมากเลยนะครับ Amazon เนี่ย
ถ้าชีวิตมันยากก็หาวิธีเฮ็ดให้มันง่าย
ถ้าคลาวนี่ต่ำกว่า เติบโตต่ำกว่ายี่สิบ
อืมอืม
กว่าเปอร์เซ็นต์นี่น่าจะโดนนะ
อืม
ต้องรอติดตามนะครับ
ครับ
เพราะว่าโอ้ Microsoft นั้นเร่งเครื่องได้ดีมากเลยครับ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลาวที่เขาโตขึ้นมา